โรงเรียนป่าติ้วป่าเตยวิทยาสรรค์ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 ข้อมูลของผู้เข้ารับการประเมิน นางดาวเรืองสู่เสน ผู้อำนวยการโรงเรียนป่าติ้วป่าเตยวิทยาสรรค์วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนป่าติ้วป่าเตยวิทยาสรรค์ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลกุดปลาดุก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 บ้านป่าติ้ว และหมู่ที่ 11 บ้านป่าเตย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนในปีการศึกษา 2567 จำนวน 88 คน บุคลากรทางการศึกษา 16 คน แบ่งเป็นผู้อำนวยการ 1 คน ข้าราชการครู 11 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน โรงเรียนป่าติ้วป่าเตยวิทยาสรรค์ขอรายงานผลการปฏิบัติงานของนางดาวเรืองสู่เสน ผู้อำนวยการโรงเรียนป่าติ้วป่าเตยวิทยาสรรค์ดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานที่กคศกำหนด มีการปฏิบัติงานอย่างเต็มเวลาโดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษาดังนี้ การปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ครูประจำวิชา จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของโรงเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยจัดทำแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลัก มีการประเมินความต้องการและความจำเป็นของผู้เรียน ผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนครูผู้สอนในการพัฒนาสื่อนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยี เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมการทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหา พร้อมทั้งส่งเสริมด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ และนำมาวิเคราะห์สะท้อนผลเพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ ยกระดับสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพโดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับตามกฎหมาย นโยบายตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการกำหนดปฏิทินการดำเนินงาน และการนิเทศติดตามภายในครอบคลุมการบริหารงานทั้ง 4 ด้าน ด้านวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านการบริหารงานทั่วไป มีการนำเทคโนโลยีมาใช้สนับสนุนการบริหารจัดการสารสนเทศภายในและภายนอก สร้างความร่วมมือและความเข้าใจระหว่างครูผู้บริหาร ผู้ปกครอง และชุมชนภายนอกโดยใช้ระบบสารสนเทศ PTW Info มีการดำเนินการกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการติดตามประเมินผลและนำผลไปปรับปรุงพัฒนา แหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา สร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามนโยบาย โรงเรียนมีคุณภาพ นักเรียนปลอดภัยของสพฐ.และส่งเสริมการพัฒนาสถานศึกษาสะอาด บรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน และปลอดภัย พร้อมทั้งการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อให้นักเรียนมีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการพัฒนาสถานศึกษาโดยกำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารการเปลี่ยนแปลงโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานในการบริหารงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการปฏิบัติจริงและบรรลุตามเป้าหมาย ส่งเสริมครูและบุคลากรให้มีการพัฒนาตนเองทางวิชาชีพ พัฒนาเครื่องมือสื่อนวัตกรรม เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานอย่างมีส่วนร่วมกับหน่วยงานองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชนและชุมชน ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงก่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีการสร้างความร่วมมือและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษาทั้งระดับท้องถิ่น ระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับอำเภอ และระดับเขตพื้นที่การศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน ในการระดมทรัพยากรสร้างความร่วมมือในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ประสานความร่วมมือส่งเสริมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้บริการด้านวิชาการ การสนับสนุนศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น งานจิตอาสาแก่ชุมชน หน่วยงาน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาตนเองตามกรอบภาระงานที่รับผิดชอบ ตามความสนใจ ผ่านรูปแบบการประชุมอบรมสัมมนา ศึกษาดูงานจากหน่วยงานต่างๆ สร้างชุมชนทางวิชาชีพระดับโรงเรียนระดับกลุ่มเครือข่ายและระดับอำเภอ ผู้บริหารมีการเข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง หลากหลาย เพื่อพัฒนาสมรรถนะความรอบรู้เพื่อนำมาใช้ในการบริหารงาน สถานศึกษาอย่างเต็มศักยภาพและได้มาตรฐาน รวมถึงมีการสร้างนวัตกรรมการบริหารมาใช้สร้างการเปลี่ยนแปลงการบริหารสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานเพื่อเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา การพัฒนาการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC เพื่อการยกระดับการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นของนักเรียนโรงเรียนป่าติ้วป่าเตยวิทยาสรรค์ เพื่อให้เกิดการประสานความร่วมมือซึ่งกันและกันในการแก้ปัญหา หรือการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่จะช่วยให้ผู้เรียนบรรลุวัตถุประสงค์จำเป็นต้องใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ที่เน้นการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา หาแนวทางการแก้ไขซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถช่วยครูในการแก้ปัญหาชั้นเรียน จัดการเรียนรู้ได้มีประสิทธิภาพ และประสบผลสำเร็จในวัตถุประสงค์การจัดการเรียนรู้ที่ตั้งไว้ จึงทำให้เกิดความสนใจที่จะพัฒนารูปแบบการบริหารเรื่อง การพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ในโรงเรียนป่าติ้วป่าเตยวิทยาสรรค์มาใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูให้มีคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น จากการดำเนินงานการบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียนที่กล่าวมา ส่งผลให้ผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ทั้งผลงานที่เกิดกับสถานศึกษาและเกิดกับผู้บริหาร อาทิ รางวัลสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งแต่50%ขึ้นไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยมประจำปี 2567 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับชมเชย ประจำปี 2567 ผ่านการตรวจสอบและยกระดับโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ผลงานคุณภาพระดับดีเลิศ วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice หรือแนวทางการบริหารจัดการสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ รางวัลโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีรุ่นที่ 8 ประจำปีงบประมาณ 2567 ผ่านการอบรมเสริมสร้างศักยภาพเพื่อรับการคัดเลือกครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา 2567 ผ่านการประเมินห้องเรียนอ่านออกเขียนได้ 100% ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 12 ระดับเหรียญทองประจำปีการศึกษา 2555 ถึง 2566 ได้รับรางวัลกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice สำหรับผู้บริหารตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม โครงการโรงเรียนสุจริตระดับดีมาก ประจำปีงบประมาณ 2567 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่มีภาวะผู้นำดีเด่นประจำปี 2566 รางวัลระดับประเทศผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 ประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาด้านการบริหารจัดการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปี 2566 และรางวัลการอบรมเสริมศักยภาพเพื่อการคัดเลือกครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา 2567